อันจับแล้วกันทีไรต่อกันซ ouais. ้ำอ,อันบ่ยินดีน้ำน้องเตี๋ยเด้อโด้ยยินดีน้ำโอ้โชคดีครับกับซื้อน้องเตี๋ยเนาะไว้ใจชุขคนยูทูบเบอร์สายเหนือมันปากไว้กับผู้ใดกักแก่ไว้บางใจว่ามันไปหอดไปเดียบับคนที่เขาตกกับระบาดแน่นอนก็ได้ก็ได้มอบผ่านทางยูทูบเบอร์ ของแต่ละช่องกี่ะพราผู้ใดหรือว่าสนิทฐ์ส่วนน้องให้รู้จักกันกับผู้ใดกะมอบให้ผู้นั้นแต่ยังอีกอย่างหนึ่งมาเบิ่งเหตุการณ์ที่เพิ่นไปนั่งเสนอว่ามันเป็นยังไงมันเป็นการสร้างภาพเป็นการตัวบออะเรื่องิใช้วิจฉารังาดของเจ้าของนี่แหละว่าผู้ใดสมควรท่ซอยหรือว่ซอยอะนอ่นเองนะอะแต่ยังนี่จะเห็นพวกพยานของเล็กน้อยนั่นแหละอะผู้ใหญ่ปฏิบัติยังไงกะเรื่องตองเพป็นแต่ว่าเขาจะ

ครับคืะอาจารย์เพิ่นก็มีข่าวใหญ่สิมอบไม้ให้ทางทีมงานยูทูบเบอร์มีข่าวใหญ่ิต่ออีกเป็นข่าวใหญ่่ายเนาะยังมีข่าวใหญ่อยู่ยังมีแนวสิเป้าหมายดียังาดีๆเเนาะทางท้งกันโดยพระอาจารย์เพิ่นนี่แหละแม่นๆ

สามสามสามแสนบาทนี่คือไอ้ให้น้องเตี้ยเนาะอเตี้ยซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วให้ตาขี่มอเตอร์ไซค์ส่งน้องเตี้ยไปโรงเรียนไปต่อการศึกษาของเขาได้เนาะขอให้เขาเรียนฉลาดของให้ตาสุขภาพแข็งแรงวัยแก่สุขคนยูทูบเบอร์ผู้สายเดียวนั่นฝากไว้กับผู้ใดก็ าจะไว้วางใจว่ามันไปหอดไปเก่งกับคนที่เขาตกระกับระบาดแน่นอนจะได้ะกะ็ได้มอบผ่านทางยูทูบเบอร์ของแต่ละช่องนีะข่าวผู้ใดหรือว่าสนาสนองให้อยู่ด้วยก,กันกับผู้ใดก็มอบให้ผู้นั้นแต่กีกอย่างหนึง่งมาเบิ่งเหตุการณ์ที่เมันไปนน้ำเสนอว่ามันเป็นยังไงมันเป็นการสร้างภาพเป็นการตัวบ่อ เราตีใจที่จะละลังยาณของเจ้าของเนี่ยนะว่าผู้ใดสมควรซลุกชลอยซีพอชลอยอ่านนี่จ้ะการเรียนนี่จ้ะเรียนพวกพยันท้องเล็กน้อยนั่นแหละผู้ใหญ่ปฏิบัติังแต่การเรียนท้องเพื่อแต่ว่าเท่าอย่างผู้ที่เขาส่งเสริมนี่เขาอยากให้เล็กน้อยไปเรียนหนังสือเนี่ยเนี่ยจังย่อมย่อมย่อมสัดเตรียมมีเขาอยากให้ไปเรียนหนังสืออ่าในเมื่อขัดสนว่ามีรถไปเรียกอ่ะมันก็ซื้อให้ตามกำลังทรัพย์ที่มันมี เข้ากับยเป็นแค่สะพานบุญคนที่เดชอันนี้ไปนี่ละผู้ถูกชิดถูกหาทั้งหลายแหล่นี่ละเลสะยสิฝากไว้อีกก็ได้เงินวัน,นที่หกเมษายนนี่ยช่วบัดที่นีงานบุญแทบมีเสี่ยงนะเดี๋ยวผู้ใดมีโอกาสอยอยู่ฟังไท้ายจัดไปรวมบุญรวมกุศลหรือว่าอยากไปกินข้าวสวยน้ำกันกลับไปชูหันพี่นุ่งท่านกินขา้าวฟรีราคาเพิ่มการ์สิไป ผู้ใดไปเพิ่อนเกษีแจกวัตถุมงคลพร้องที่เราเลืกน้ำวัตถิหกจอดใบใบแรกๆคุณละอยู่อยู่สายพะอาจารย์อยู่วัดน้อยสาวขี้อยออกยู่เสราภูมิวัดนาวีแล้วใครว่างอยู่ทางใกล้ๆท่านพระอาจารย์เพิ่อนจะชวนไปคนงานนำมือเราทำเอฟซีเฮาด้วยไอ้ทีท่านม่งมเพื่อนเราจะได้เห็นคลิปนี้อยากไปร่วมทำงานมีห้อง มาทีหกแล้วบัดะทีหกแม่มาดีแล้วขบ้านเนี่เนี่ยเนี่ย้ขอ้านเนี่ยสาวบุญน้ำจน้ำกันนีนะสาวบุญเป้าตาเนี่ยเป็นสักกีพยาตน้ากันเลยเอาไป้ังเานี่า้ำกันดีเลยต่อกันสามเห ยินดีน้ำน้องเตี้ยเด้อด้วยดีน้ำโอ้คุ้มสุดีเรากับเือน้องเตี้ยเนาะใื่ข้นเข่าใหญ่อะกินข้าวอิ่มแต่ยังมีข้าวใหญ่อ่ากับกับเื้อในในในราคาที่ที่อันอ่าตามจำนวนอ่ะตามที่รุงนี้เบื้องกะมันเหลืออยู่เหลือเป็นการค้าน้ำมูกน้ำมันค้านการการไม่ไม่ไม่ต้อนซื้อมันหน่อยเขาด้วยอ๋อเดือยอยู่อ่าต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 า

แช่บัตรกแ่นแ่้ายแซ่ร้ายโดยแช่เพราะผ้เพราะว่าไงดม่าดดรามเพิ่เพิ่มพ่มเลน้ำเข่าเพี่แจนจะติดใจนะพี่แจนจะนวามาบ้านหนาวิบุญนั่นเลยเนาะโมกา้านเลยเพลงเนาะเออเนอบรรยากาศบรรยากาศอัลาพาจากสุภูชกนโดย ข้ามมื้อนี่เลยครับมนีนี่ได้เอาจกนี้ไปกับคามแล้วเพราะว่าเฮียมังกรเราอ่าอ่าที่ธุระโดยๆและอันน่ะมีโอกาสยังๆแบบใกล้ๆได้บ่พระอาจารย์ยามใดสิได้เข้ามาอีกเนาะอ่าโอกาสก็คือว่านั่นล่ะอันนี้เพิ่นเพิ่นให้พามาจงมาง่ายเด้โอ้ย่างต่ําๆต้องมี2เดือนขึ้นเออ2เดือน

มาหาทางครอบครัวแม่ตู้แก้วก็คือมีข่าวดีเรื่องคือดินแล้วแต่มีแต่ว่ามือทีื่อกับเพื่อนนอกจากนักกับทีมงานไม่ใช่นะห้วิทเวียดงานของวียดก่อนอย่างใดกับมืออื่นวันที่เศ้าเชิญชวนเนาะเบอร์สกูสกคนนี่แหละถึงบเวีดยังบอกากับเดียบาตาเชิญชวนเองเนาะทั้งน้องทั้งนงเพื่อนยันบุป็นวว่าบุป็นว่านะกับมือผูกคอต่อแขนเพื่อนถือว่ามืองามยามดีเดอพี่น้องเลยเนาะ มาบัได้แก่ยินดีทั้งโทรศัพท์นี่แหละไรก็เม่นก็ได้เนาะเมื่อดีเซาเมื่อปลุกคอต่อแขนแต่งงานทางบวเวียสั้ววันพี่น้องเลยมีแต่ว่าผูวเดียวมีเดียวเพ่นก็ได้เลยไปพุ่นบ่ไปาาพุ่นลอบวเวียเอาเสือมาให้คอยในเด้อเนาะเลื่อนเชือกเลื่อนเชือกะไปเนาะชมว่าลาวิวอีกเลยพี่น้องป้าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางฝั่งมุกนาหานเนาะพุ่นทางนั้นก็ได้ สมาราวิวอ so no. no ีน no ี่เนาะโดยโดยโดยสบายดีสบายดีขอบุญขอบคุณในหลายเด้อด้านโลกด้านโดยเดี๋ยวเต็มที่นแล้วนี้นะอิ่มไอ้ช่งอาหารเด่นิริงอิ่มอิ่มท้องด้วยด้านอิ่มปุ้แล้วก็ต้องอิ่มท้องโดยไปขอบคุณในหลายเด้อโดยโดย

ผู้โชคดีต่อไปก็คือแม่นน้องเตี้ยก็คือทางสายการคุณแหละสิซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เนาะเดี๋ยวเฮาหามือหายามว่าเวกเป็นงามก่อนเนาะเพราะว่าทางบ่ิงก็คือว่าพี่น้องมีเวียกที่ว่าเออซื้อมุงซื้อไม้อยู่ไดล่ะฮโดยโดยโดยเดินทางปลอดภัยอพุ่น่ะเพิ่นดบุกเลยนี่เนาะ คุณทาไปไหนครับเอี่นูเล่นทาไมเล่ายอะทำไมทำไดเยอเลแต่ว่าเราแส่งโดน้าบางักพักแต่ก่อนข่ทำม้วนแต่ก่อนข่เมาแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราเมาเรื่อยนี่แค่ฝ่ายฝ่ายนี้ไปนั่งเคลื่อน นี่พอหอบคันเลยแล้วจะไปพยาเข้าไปใกล้ๆนะครับเอาไปเลยเห้ยนะทำกับจกแวนเพิ่นกับนี่นะเขีไปเลยเฮ้ยแลาเขาบสิเดียวเลยก็เห็นอดิยังเดินทางอยู่ออโอ้บุกรถอีกใครอีกนี่เนาะบุหูได้เพิ่มว่ะ ไปคือลอง้พูนไปแล้วโอเคเนาะตั้งกัน้าเมื่อก่อนดเมื่อก่อนด้ลงบรีบุ้งุ้ไเจ้านลงเลยบุ้งรถถักดดูรถนดยโด เอาโอเคพี่น้องเลยจังไลยก็คือว่าเด้อเนาะมันนี่กะดีมุกดีใจหไรไรเนาะเพ่อพี่น้องที่ว่า,าทั้งภรักผู้ใหญ่เนาะอ่าเพิ่นอา่ามาฮอดมาถึงที่ทางพระอาจารย์เพิ่นพาลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาเนาะพ่อพี่น้องกะมันนี่เพิ่นมาอา่าซื้อดินเนาะให้กับมาณาแม่แถาแก้วนะเนาะอยู่ทางบ้านดางนบังเณวคุณบวาเมนแม่นพี่น้องเลยได้กะ พาทางทีมงานมากินข้าวเนาะพาทางทีมงานมากินขา้าวแล้วก็เอ่อเรื่ยงเนะาะฮะบัดน,นี้ก็เพิ่นก็สิได้เพิ่นคลิปนี้น่ะเพิ่นมอบเงินเนาะพี่น้องมอบเงินให้กับมา,าทีมงานเนาะอ่าไปเป็นสะพานบุญไปซื้อรถจักรให้ทั้งอ่าน้องเตี้ยเพื่อนพี่น้นองเลยอ่อ่า,อาก็ถือว่าโชคดีเนะาะฮะแต่ว่าทางบุชิลิงก็มี อ่าเพอาะรักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเลยอ่าที่ว่าเวียกยังติดข้างอยู่เพราะว่าหนึ่งมาคือพอเม่พี่น้องเห็นใช่และเวี้ยเนาะเพราพี่น้องเลยอ่าไปนำทางทีงานนำแน่แต่กะจบจากเวี้ยของเวียนแล้วเนาะเดี๋ยวชีพยายามมาไปซื้อไม้เหตุเพื่อนให้งทางนะเอ้ยบุญเพื่อนพี่น้องบริจิตเองก็ได้เนาะอ่าไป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 พี่น้องเลยเออขึ้นก่อนบ้างอย่าเพ้าเด้ออย่าเพ้าเด้อ รถกำลังมารถกำลังไล่เอ่อตัวชิปนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้รถกำลังไลเนาะเออรถไล่อยู่ที่สวรรค์พี่น้องเอ้ยนี่เด้อหลหานลาววิวเนาะหานลาววิวน้ำเนยตัวนัววนน้นแบบลาวอีดีบริษันพี่น้อง มิเตอหันคาหันขายคือบาเด็เนาะอ้าโอเคพี hmm. mm ่รองเลยอาวมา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 โอ้ไปขึ้นูเขารถเอออ้าขอบใจด้อยูเข่ารถูเขารถเรีนมุนเขานะเี่มุนโอยังอย่แรงอีกเนาะโอเคโอจะดิมแห้ง อ้าโอเคพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งบม่สกขรกสุขคนเด้อน้องพอพี่น้องเลยสร้างบ้าจิตเองขอรับพี่น้องไปก่คอนน้อะขอเก้าคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง